สวัสดีครับผมวันนี้ร้าน ANC ก็ทำการเลือกปลานี้นะครับผมที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ จำนวน2ตัวนะครับผม ก็จะเป็นโคกุนะครับไซส์มัน45เซนนะครับ ครับ ก็อยู่ในบ่อนี้ต่อนะครับ เรากำลังหานะครับผม พอ คัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกปลาให้ลูกค้าดูอีกสัก2ตัวครับเพราะลูกค้าบอกอยากได้เพิ่มครับผม อยากได้เป็นพวกขาวดำครับผมกับโคกุอ้วนๆนะครับเขาบอก เน้นว่าอ้วนๆนะครับผม
ซุยๆนี่อ่ะ
ก็จะหายากนะครับผมว่าปลามันเยอะครับผมยังมีอีกนะครับผมอยู่ในบ่อเก็บไว้ที่บ้านนะครับผม อีกอยู่ประมาณ200ตัวนะครับไม่ได้เอามาที่นี่เนี่ยครับผม เก็บไว้ก่อนครับไปขุนต่อครับถ้าชุดนี้หมดก็ค่อยเพิ่มมันลงที่ร้านนะครับ นี่ครับเรามาดู นี่ฮะ2ตัวนี้นะครับผมเป็นโคกุนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าปลาเป็นยังไงบ้างครับ ก็สังเกตนะครับผมว่าปลาไม่มีตัวแดงนะครับ ไม่มีซึมนะครับ แล้วก็ไม่มีแผลครับผมต้องสังเกตก่อนนะครับผม ไม่งั้นถึงมือลูกค้านะเดี๋ยวผมจะโดนด่าครับผม ต้องเช็คให้ดีก่อนครับผม ว่ามีรอยเห็บไหม แผลไหม แล้วก็ ปลาเป็นยังไงมั่งซึมหรือเปล่า อย่าง2ตัวนี้ก็ปลาแข็งแรงนะครับผม เนี่ยฮะโครงสร้างใหญ่มากดูข้อหาครับผมดูบ่านะครับผมผิวขาวครับผม ก็ส่งให้ลูกค้านะครับผม นี่นะครับผมก็แพ็คเรียบร้อยไม่ต้องหัวเราะครับผม ไหนดิ นี่ครับผมก็ใส่ยาเหลืองให้เรียบร้อยครับผมพร้อมส่งครับ ลูกค้านี่ก็ให้ส่งที่พิจิตรนะครับผมก็ส่งเย็นนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าครับผม นี่ครับสวยมากครับ แล้วก็มาดูชุดนี้นะครับผมที่ลูกค้าสั่งไว้ครับเป็นดอยซุยๆครับผมเป็นปลาวาไรตี้แล้วก็ตัวนี้เป็นชิโร่เปโกะครับผมติดแดงนิดนึงครับผม แล้วก็นี้เป็นโคกุ4ตอนนะครับตัวนี้เป็นตอนเดียวแต่เป็นลายเลื้อยครับผม แล้วก็ซันเค2ตอนครับผม4ตัวนี้หุ่นหนาทุกตัวครับ